สวัสดีครับ สวัสดีครับเดี๋ยวมาดูทำเลตกปลาวันเสาร์กันนะครับผมนี่ครับโอ้โห นี่เดี๋ยวผมเปิดไฟหน่อยนะครับโอ้มองไม่ค่อยเห็นโอ้โหนี่ครับผม ทำเลตกปลาครับวันนี้นี่ครับคลื่นสวยครับผม หัวแข็งหน่อยๆครับ ดูครับนี่ครับโอ้โห นี่วิวดีครับตรงนี้ครับ มันมีไอ้คนเสื้อเขียวครับนั่งร้องไห้อยู่ครับผมนี่โอ้โหนี่เดี๋ยวซูมให้หน่อยครับโอ้โห เสื้อเขียวนั่งร้องไห้ครับโอ้ไม่เป็นไรครับโอ้โหนี่กลับมา มาทางนี้ครับผมนี่ครับโอ้โหนี่ เราจะมาตกปลากันนะครับผมนี่ วิวดีชิบเพงเลยโอ้โหนี่ แต่ขยะเยอะไปหน่อยจะได้อยู่นี่ครับตรงจุดนี้ครับเราจะกางเต็นท์ครับ นี่ครับ นี่สวยเลยครับ ดูครับนี่น้ำ สวยๆเลยครับเห็นปลาไหมครับเห็นปลาไหมครับโน่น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 ปรากฏว่าเป็นน้ำทะเลครับผมนี่ครับโอ้โหสวยจริงๆ โอเคงั้นเดี๋ยววันเสาร์เรามาดูกันครับผม ตามนี้ครับผม